กลับมาอยู่กันต่อค่ะในรายการหมอคู่บ้านค่ะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยกันถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญของคุณผู้ชมที่เป็นคู่แต่งงานใหม่
ครับ ครับผม สังเกตไหมบางที อยากได้ไม่มาอยากมาไม่อยาก ไม่อยากได้แต่มา
ใช่
อยากได้แต่ไม่มา
ไม่มา
เออ
จนบางทีเนี่ยเขาบอกกันว่าเดี๋ยวนี้คนมีบุญน้อยพี่โอ <laughs>
คนมีบุญน้อยหมายถึงว่า
คือบอกว่าเกิดมาใช้กรรมคือว่า
เกิดมาใช้กรรม
ครอบครัวที่ดีรวย
อ่าอ่า
เขาอยากได้ลูกเนี่ย
อ่า
คนไม่ค่อยมาเกิดแต่ว่าตาสีตาสาใต้สะพานลอยอะไรเงี้ยหัวปีท้ายปีหัวปีท้ายปีคือเขาเลยบอกว่าคนที่จะมีบุญเนี่ยน้อยกว่าคนมาใช้กรรมเกิดมาใช้กรรม
อ่า อ่า เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พี่ชายพี่
<laughs> ค่ะ
10 ปีละ
นั่นไง
ไม่มีสักที
นั่นไง
เมดอินทุกประเทศละ
นั่นไง
ไม่มี
ไม่มีทำไงก็ไม่มีหรอตกลง
ไม่มี ทำไงก็ไม่มีสรุปก็ยังไม่มีเลย
ปัจจุบันก็ยังไม่มี
ยังไม่มี
นั่นนะสิ
อยู่กันตายายพี่
<laughs>
<laughs> ลำพังสองคน
แต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องทุกข์นะคะพี่โอเพราะว่า
อ่าฮะ
มันเหมือนกับว่าการสร้างครอบครัวเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะให้มันสมบูรณ์แบบก็คือต้องมีลูกเกิดขึ้นคือมีพ่อมีแม่ก็มีลูกไม่มีลูกสักทีมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวเรามันไม่สมบูรณ์บางคนรู้สึกอย่างนั้น
ครับ ครับ ใช่ แต่ว่าบางคนกลับคิดต่างมุมบางคนคิดว่า
ค่ะ
คือโลกเดี๋ยวนี้เป็นโลกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอันตรายหรือว่ามีแบบ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าให้กำเนิดเขาออกมาแล้วไม่ได้ให้สิ่งที่ดีๆกับเขา ก็ไม่มีดีกว่า เออบางคนเขาก็คิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
อืม ใช่ก็
ความคิดก็จะเป็นสองแง่ละใช่ไหมครับอืม
อืม ก็บางทีก็ไม่มีเลยดีกว่าใช่ไหม
ไม่มีไม่บางคนอย่างเพื่อนหลายๆคนก็บอกว่าแต่งก็คือไม่มีเลยนะไม่ยอมมี
ตั้งใจจะไม่มีหรือรู้สึกว่ายังไม่พร้อม
เออ ตั้งใจไม่มีเลยเพราะว่าก็คือแบบว่าอยู่กันเป็น
อืม
ตายายสองคน
ค่ะก็แน่คะ
ส่วนมีไม่มีใครว่ากันอีกที
ก็ปล่อยตาสีตาสามีไปหัวปีท้ายปีหรือใต้สะพานลอยก็มีหัวปีท้ายปีไป
ถูกต้องอ่าใช่ นะ
นะคะแต่ว่าและนี้อย่างที่บอกค่ะมันก็เป็นความสมบูรณ์ของครอบครัวแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งก็เป็นปัญหาใหญ่ของบางคนด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา
ใช่
ตอบโจทย์สำหรับปัญหาใหญ่ปัญหานี้นะคะ
โดยเฉพาะบางคนที่อยากได้เท่าไหร่ก็ไม่ได้
ใช่อยากจะมีโซ่ทองคล้องใจอยา
นะ ใช่
กจะเติมเต็มความสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ
ทุกอย่างก็แล้วแต่จะมีวิธีไหนบ้าง
ใช่ ใช่ซึ่งวันนี้เราเชิญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ
นะครับ ครับ
มานั่งตอบคำถามในรายการเลยเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปเจอคุณหมอกันดีกว่าค่ะ
ครับ เชิญครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับพันโทนายแพทย์นิวัฒน์อรัญญาเกษมสุขนะครับสูตินรีแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ศูนย์สุขภาพหญิงโรงพยาบาล Phyathai 2สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมกับคุณหมอจุ๊บจิ้มเกริ่นไปว่าบางคนอยากมีแต่ไม่มีแต่บางคนไม่อยากมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ มี
แต่กลับมี
มีท้ายปีท้ายปีมีหัวปีท้ายปี
โอ้มีใช่หัวปีท้ายปี
นะครับแต่คนที่ อยากมีแต่ไม่มีนี่สิครับ
ใช่
มี
เนี่ย
เหมือนญาติ
ยากใช่ไหมฮะ
โอ้โหมียากมาก
เหมือนญาติพี่โอพี่ชายพี่โอ
พี่ชายตรงพี่ชายแท้ๆเลยเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ไป made
10 ปีละ made in made in
in หลายประเทศมาแล้ว
made in ทั่วประเทศและทั่วโลกแล้ว
ส่วนพวกที่ยังไม่อยากมีพวกวัยรุ่นใช่ไหมฮะ
เนาะใช
ไปแอบ
อ่
่
กิ๊กกันทีเดียวติดเลย
าใช่
ครั้งเดียว
ใช่ไหมฮะ
ทีเดียวติด
เลย
ทีเดียวครั้งเดียว
โอ
ใช่
ติด้เนาะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์ได้มันมีหลายปัจจัย
ครับผม
อื
ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ
ม
การตั้งครรภ์เนี่ยสมมุติถ้าเราปล่อยให้เป็นธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้มีการ ป้องกันอะไรเลยเนี่ยครับโอกาสการติดโดยเฉลี่ยเนี่ย
ครับ
มี
มันมีเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรบ้างไหมครับ
มันมีเปอร์เซ็นต์ไหมคะหรือว่า
มีครับมีครับ
ครับ
100%หรือยังไงคะ
อ๋อไม่ใช่ถ้า
<laughs> ครับ
100% นี้ก็แสดงว่าทุกรอบต้องติดหมด
<laughs> ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผม
งั้นโดยทั่วไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเยอะขนาดนั้น
อื
ครับ
นะฮะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ม
30% อยู่ในราวนี้นะฮะ
อ๋อ 30% ครับ
30%เห
นะ
ผมครับผม
รอคะอ๋อคือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า10รายนะฮะ
ครับ
มีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ มีประจำเดือนไข่ตกพอดีอะไรเงี้ยนะครับนะก็น่าจะมีโอกาสสัก1
ครับครับ
30% 1 ใน 3
ก็คือ 1 ใน 3
ใช่
หนึ่งใน
ครับผม
ใช่
สาม
เขามีปัจจัยอะไรบ้างไหมครับที่จะทำให้การติดหรือไม่ติดหรือการเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมา
ก็มีหลายๆปัจจัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะที่ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของว่า เวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันตรงกับรอบของการตกไข่หรือเปล่า
ครับ
ตรงกับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไข่ของผู้หญิงเนี่ยที่จะเดินทางมาในท่อนำไข่เนี่ยนะครับแล้วก็เกิดการปฏิสนธิตรงนั้นได้เนี่ยนะฮะก็จะอยู่ตรงนั้นแค่ประมาณ2วันแค่นั้นเองนะครับ
ครับ ครับ ก็รออยู่2 วัน
ใช่
ครับผม
คือถ้าเราไม่มีในช่วงนี้เนี่ยโอกาสการตั้งครรภ์ก็จะ น้อยหรือแทบไม่ติดเลย
อ๋อครับ
อื
นะครับไม่ใช่
ผม
ม
แบบว่าใน28 30วันเนี่ยมีได้ทุกวันไม่ใช่ไม่ใช่
มาหมด <laughs> อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าจังหวะนะครับ
อครับ
ประมาณ
จังหวะโอกาส
ช่วงค่ะช่วงนั้นประมาณกี่วันนะคะคุณหมอคะ
ช่วง ที่เราจะปฏิสนธิได้ก็คือช่วงกลางรอบเดือน
กลางรอบเดือน
นะครับ คิดง่ายๆก็คือถ้าคนเรามีรอบเดือนประมาณสัก28วันในคนส่วนใหญ่นะครับงั้นวันแรกที่มีประจำเดือนนับวันที่1
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับงั้นนับอีก14วันก็จะเป็นช่วงกลางรอบเดือนพอดี
ครับ
อืม
ก็จะเป็นวันที่มีการตกไข่เกิดขึ้น
ครับผม
นะครับผู้หญิงบางคนรู้ตัวว่ามีการตกไข่เช่นมีอาจจะมีอุณหภูมิในร่างกายที่มันสูงขึ้น
ครับผม ครับผม
อืม
มีท้องไส้ที่อาจจะเริ่มปั่นป่วนขึ้นเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับจุดตรงนั้นได้นะครับแล้วมีเพศสัมพันธ์ให้ตรงกับวันตรงนั้น
ครับผมครับ ครับครับผมครับ ครับ
โอกาสตั้งครรภ์ก็จะสูง
ก็คือเขาเรียกว่าวิธีนับวัน
อืม
ใช่
ถูกไหมครับ
อ
วิธีนับวัน
เอา
ืม
ใช่
กวาดเลยไหมครับแบบ ก่อนและหลัง 4-5 วันอะไรเงี้ย
อ่า ใช่เขาถึงบอกเป็นที่มาของวิธีการคุมกำเนิดไงสมัยก่อนที่เราบอกว่าหน้า7หลัง7
อย่างนั้นก็พอได้ ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
ระยะปลอดภัย
ในช่วงที่ก่อนมีประจำเดือน7วันหลังมีประจำเดือน7วันไม่มีใครตกแน่ๆ
ครับ ครับ ครับผม
งั้นตอนนี้ปลอดภัยนะคะ
อืม
แล้วอย่างนั้นปลอดภัยจริงไหมฮะ
จริงๆไม่ 100%
ครับครับผม
นะครับเพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขามีลักษณะของประจำเดือนที่
อืม
ไม่สม่ำเสมอ
อ๋
อ๋อเขาไม่ cycle หมาย
อ่
อ
ถึง cycle เขาไม่ตรงใช่ไหมครับครับผม
า ใช่ใช่บาง
อืม
ฮะ
คนเนี่ยมี cycle 35 วันบางคนมี
ครับครับ
ค่ะ
cycle 21 วันการไปนับอย่างนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดได้สูงขึ้น
ครับผม
อ
นะฮะ
อ๋อื
ม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องนับในแต่ละคน
ใช่ในแต่ละคนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ถ้าเราจะใช้วิธีนับวัน
ครับ
เพื่อที่จะว่าดูวันปฏิสนธิหรือวันที่มีการตกไข่
ครับผม
ค่ะ
งั้นคนคนนั้นต้องมีประจำเดือนที่ค่อนข้างแม่นยำสม่ำเสมอ
ครับผม
แล้วก็มีการจดไปในปฏิทินบันทึกไว้
อืม
ครับผม
นะครับนะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นการเขาเรียกว่าตั้งครรภ์หรือว่าปฏิสนธิแบบธรรมชาติ
ค่ะ ธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ใช่
นะครับ และที่ไม่ธรรมชาติล่ะครับ
ค่ะมีวิธีอะไรบ้าง
ที่ไม่ธรรมชาติก็มีนะครับอย่างเช่นคนที่พอมีลูกยากๆเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเราแต่งงานกันแล้วปีหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะคะไม่ได้คุมกำเนิดนะครับมี
ครับ
ค่ะ
เพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าสามีอยู่ไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยปีนึงเจอกันครั้งหนึ่งอะไรไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
อ
คือมีเพศสัมืพันธ์สม่ำเสมอแล้วก็มีประจำเดือนสม่ำเสมอ
ม
ครับ
ใน1ปีถ้าไม่มีบุตรถือว่าคนนั้นมีภาวะมีลูกยากใช่
ครับ ปรึกษาดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ปรึกษาหมอดีกว่า
ครับ ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาหาอาจารย์จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ค่ะ
มีทั้งสองเพศ
ครับผม
แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงจะเยอะกว่า
ครับผม
นะครับ
อืม
และปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นที่ผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันครับ
จริงๆแล้วถ้าบอกว่าปัญหาการมีลูกยากเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
เกิดจากทั้งสองฝ่าย
ครับ
เพราะว่าการจะมีบุตรได้เนี่ยจะต้อง
อืม
ครับ
มีไข่ของผู้หญิงกับอสุจิของผู้ชาย
ครับ ครับ
มาผสมกัน
ครับ
ค่ะ
งั้น defect ทั้งสองอย่างเนี่ยหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะเป็นของผู้หญิงก็ได้
ครับ
นะฮะเช่นไข่นะครับนะไม่มีการตกไข่หรือตกไข่ไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับ
นะครับหรือไข่มีการฝ่อไป
อื
ครับ
ได้ง่าย
ม
ผู้ชายก็ตัวอสุจิไม่แข็งแรง
ครับผม
นะครับมีปริมาณน้อยเกินไปอะไรเงี้ยบางคนไปกินเหล้าหรือไม่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็มี
ครับผม ครับ
อาจ
ครับผม
ส่งผลทำให้อสุจิไม่แข็งแรงงั้น
เพราะครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ย 50-50
50 50
นะฮะแต่ถ้าจะดูแล้วเนี่ยในกระบวนการของอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยมันจะซับซ้อนกว่า
ครับ
อ
อ๋อ
มัน
ืม
ครับผม
จะมีทั้งท่อนำไข่มีทั้งมดลูกมีทั้งอะไรต่างๆนะฮะถ้าแนวโน้มที่จะเอ็นเอียงเนี่ยปัจจัยทางผู้หญิงน่าอาจจะเยอะกว่า
ครับ ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม มีจุดเกิดเหตุเยอะ
เวลาที่เราจะตรวจก็คือเราจริงๆเราต้องตรวจทั้งคู่เลยใช่ไหมครับแล้วก็ดูซิว่า
มีจุดเกิดเหตุเยอะ ใช่ใช่ใช่
บกพร่องที่ใครหรือว่า
ที่ไข่
อืม
ที่ไหน
ใช่
ใช่
จะได้ไปแก้ตรงนั้นถูก
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าแก้ตรงนั้นถูกแล้ว
ก็น่าจะง่าย
ก็ยังก็อาจจะมีโอกาส
ใช่
อืม
ประสบความสำเร็จ
ผู้ชายจะตรวจง่ายกว่าเพราะ
ได้
นะคะ
เราจะใช้วิธีแค่ตรวจน้ำเชื้ออสุจิแค่นั้นเอง
อ
เพื่อ
แล้วก็
ืม
ดูปริมาณและความแข็งแรงใช่ไหมครับครับผม
ดูปริมาณดูความแข็งแรงว่ามีตัวที่วิ่งได้ดีมาก
อืม
ครับ
น้อยแค่ไหน
ครับผม
ค่ะ
นะฮะนะส่วนผู้หญิงเนี่ยจะตรวจละเอียดกว่าเพราะว่าจะมีอย่างที่
ครับ
คุณจิ้มบอกนะครับว่ามันจะมีหลายจุด
ค่ะ มี
ครับ
นะฮ
จุดเกิดเหตุเยอะ
ครับ
ะมีการตกไข่ไหมจาก
<laughs>
ครับ
รังไข่
อืม
ฮะ
เดินทางในท่อนำไข่ได้ไหมตีบตันหรือเปล่านะครับแล้วก็การฝังตัวในโพรงมดลูกเป็นยังไงบ้างฮอร์โมนเขา
ครับ ครับผม
อืม
ผิดปกติไหมอะไรเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
ต่างๆ
ครับผมงั้นก็ดูเหมือนกับว่ายังไงสมมติว่าถ้าเกิด1 ปีแล้วไม่มีโดยวิธีธรรมชาติแล้ว
ใช่ ก็ต้องจูงมือ
ก็ควรมาเช็คทั้งคู่นะครับ
มาทั้งคู่
มาทั้ง
จูงมือ
ใช่
คู่
มานะครับอย่ามาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่ใช่ อย่าไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ใช่ ใช่อย่ามา
ใช่
เธอคงไม่ดีแน่ๆ
แบบว่าเธอแหละเออ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
พันธุ์ไม่ดีอะไรไม่ใช่ต้องแบบต้องมาดู
ถ้าเถียงกันอย่างนี้ไม่มีสักทีแน่ๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
คราวนี้
เกี่ยงกัน
โอเคละเราตรวจแล้วครับเราตรวจว่าทั้งคู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
ไม่มีความ บกพร่อง
อ่
ครับ
ไม่มีความผิดปกติมีไหมฮะ
า มีไหมคะ เจอ
มี
ที่แบบว่าทั้งคู่เนี่ยโอเคไม่มี
ไหมคะ แข็งแรงด
แข็งแรงดีทั้งีคู่เลยแต่ก็ยังไม่มีอีก
ครับ
อ่า
ก็เป็นได้ครับคือ
เป็นได้ใช่ไหมคะ
ของผู้ชายอสุจิก็ปกติดีของผู้หญิง
ครับ
อืม
ตรวจดูแล้วท่อนำไข่อะไรมดลูกอะไรทุกอย่างดูดี
ครับ
ค่ะ
นะฮะงั้นแสดงว่าขั้นตอนตอนก่อนปฏิสนธิเขาไม่มีปัญหา นะครับงั้นปัญหาอาจจะเกิดตอนที่หลังปฏิสนธิ
ครับ ครับผม
นะครับเช่นพอไข่ผสม พบกับอสุจิแล้วเป็นตัวอ่อนเนี่ย
ครับ
ตัวอ่อนอาจจะฝังตัวไม่ได้
อ๋
นะฮะหรือมีความผิด
อืม
อ
ปกติของตัวอ่อนเองที่ไม่สามารถเจริญต่อเป็นทารกได้ก็จะหลุดออก
ครับ
อืม
ครับ
อื
มานะครับพวกนี้
ม
สาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดภาวะนั้นครับผม
ก็มีหลายๆสาเหตุนะครับเช่น
ครับ
อืม
อายุของมารดาที่เยอะขึ้น
อ
ครับ
นะครับจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมวัยรุ่นใช่ไหมคิดกันครั้งเดียวติดเลย
ืม ใช่
ใช่
เพราะว่าเขามีความพร้อมทั้งระบบ
ค่ะ
อืมครับ
ฮอร์โมนระบบไข่
อืม
ครับ
นะ ระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงจะต่างกับผู้ชายนิดหนึ่งก็คือไข่ที่เอามาใช้เนี่ยจะติดตัวแม่มาตั้งแต่อยู่ในท้องละนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นพอโตขึ้นเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็จะมีฮอร์โมนกระตุ้นรังไข่ออกมา
อืม ค่ะ
นั้นพออายุมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะเอาไข่ใบเก่าเก็บมาใช้มากขึ้นเท่านั้น
อ๋
อ๋อระยะ
ผิดกับ
อ
เวลาเก็บ
อสุจิ
มันก็เหมือนเสื่อมลงใช่ไหมครับ
อ
คือเก่า
ืม
ครับครับ
เก็บนะครับนะงั้นพอเอามาใช้เนี่ย <laughs> ก็อาจจะมีทำไมต้อง
เอาเปล่า
<laughs> ก็อาจจะมีปัญหาผิดพลาดได้ในการปฏิสนธิ
ครับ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 
แต่กระบวนการการสร้างอสุจิเนี่ยต่างกันก็คือพอหลั่งปุ๊บเดี๋ยวเราสร้างใหม่
ครับ ครับ
ขึ้นมาใช้
แข็ง
อืม
เวลาแค่ 4-8 ชั่วโมง
แรงเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่
อ
ใช่
า
งั้น process
ืม
เตะปี๊บดัง
กระบวนการ ไม่เหมือนกัน
นี่คือข้อได้เปรียบของผู้ชาย
ใช่ไหม
ใช
ใช่
อื่
ใช่เพราะฉะนั้น
ม
นะครับ
ในทางการแพทย์ก็ถึงเวลาถามเนี่ยว่าเอ๊ะคุณแม่อายุเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ครับ
จะดูว่ามีแนวโน้มในการตั้งครรภ์ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจะไม่ค่อยถามอายุพ่อเพราะด้วย
อืม
ครับ
อ๋อเหตุ
เหตุนี้นะฮะ
และที่สำคัญก็คือว่าถ้าผู้หญิงยิ่งอายุมากโอกาสเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนต่างๆก็
นี้
ใช
ยิ่งมีมาก
่
เยอะขึ้น
ขึ้นด้วย
ใช่
ด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับครับผม
หรือแม้แต่ปฏิสนธิแล้วก็อาจจะได้ไข่ที่ฝ่อหรือไม่ปฏิสนธิ ได้ปกตินะครับอาจจะผิดปกติในใบนั้นก็ไม่เจริญเติบโตต่อก็ได้ก็จะหลุดลอกออกมา
อ๋อ ครับผม ครับ ครับแล้ว
อืมค่ะ
มีโรคอะไรบางโรคที่ทำให้เกิดภาวะที่ อาจจะไข่ไม่ตกหรือว่าการฝังตัวเป็นไปได้ผิดปกติอะไรเงี้ยมีไหมฮะครับผม
มีครับมีครับมีโรคทางอายุรกรรม
ครับ
หลายๆโรคนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
เช่นภาวะโรคไทรอยด์ก็มีนะครับเบาหวานนะครับหรือแม้กระทั่งโรคที่มีลักษณะเป็นซิสที่ถุงน้ำรังไข่
ครับ ครับ ครับ
อ
พวกนี้ก็
อ๋อคื
ม
ทำให้ไม่มีการตกไข่ในแต่ละเดือน
รับ ครับผม ครับ
งั้นตกไข่ผิดปกติงั้น
อืม
ครับ
โอกาสตั้งครรภ์ก็จะน้อยตามมาด้วย
น้อย ค่ะ
อืมครับ
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าคุณพ่อฝ่ายหญิงแล้วก็คือฝ่ายคุณแม่ฝ่ายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพร้อมและสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
ผม
ครับ
แต่ว่าความเครียดเนี่ยมีผลไหมคะ
มีคนพูดถึงเรื่องความเครียด
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันความเครียดก็มีผลต่อเรื่องของการตกไข่เหมือนกัน
อืม
นะครับนะ จะเห็นว่า บางอาชีพนะครับนะที่ทำงานเครียดมากๆนะครับหรือการเข้าเวรที่เป็นกะอะไรต่างๆอย่างเช่นผู้พยาบาลอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋
ครับ
เนี่ยนะฮะ
อ
ก็เชื่อว่ามีการหลั่งฮอร์โมนที่ผิดปกติมาเหมือนกัน
ครับ
ทำให้รอบประจำเดือนผิดปกติได้การตกไข่ก็ไม่สมบูรณ์
อืม ค่ะ
ครับ
งั้นพวกนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการมีลูกยากได้เหมือนกัน
อ
สรุปก็คือควา
นะครับ
ืม
มเครียดทำให้เกิดทุกอย่างได้หมดเลยนะครั่บคราวนี้
ใช เพราะว่า
อืม
สภาพจิตใจนะฮะมันก็บ่งบอกทางอารมณ์แล้วก็ออกมาทางร่างกายได้
ใช่ครับ ครับผม โอเคคราวนี้เราตรวจแล้วว่าเอ๊ะไม่มีภาวะผิดปกติละแต่ไม่ติดสักที
อืม ค่ะ อ่ะ
มีอะไรช่วยอีกครับ
ค่ะ
วิธีง่ายๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับนะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าทางการแพทย์บอกว่า1ปีแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็จะแนะนำให้มาพบแพทย์
ครับผม
นะครับ วิธีงานง่ายที่สุดในขั้นตอนแรกๆนะครับคุณหมออาจจะให้ยาเรื่องของยากระตุ้นไข่
ครับ
นะครับนะเพื่อให้ไข่ตกได้ตามรอบที่ควรจะเป็น
อืม อืมค่ะ
ครับ
นะครับนะแล้วก็อาจจะใช้วิธีคัดแยกอสุจิมานะครับนะ
ครับ
แล้วก็มาเก็บแล้วก็มาล้างคัดเลือกเฉพาะตัวที่แข็งแรงแล้วก็
ครับ
ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกนะครับ
ครับครับ
วิธีนี้อาจจะช่วยเหมือนกับต่อระยะทางให้นะครับแทนที่จะมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติ
อืม
ครับ
อสุจิต้องเดินทางไกลก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกเลย
อ
จะใช้ระ
อ๋อ
ืม
ยะทางสั้นกว่า
แล้วก็มีไข่มารออยู่
อืม
มีไข่มารออยู่แล้วนะครับ
แล้ว ครับผม
อืม
วิธีนี้เรียกว่าการฉีดน้ำเชื้อนะครับซึ่งก็
ครับครับ
อืม
จะง่ายขึ้น
จะดูเหมือนธรรมชาติ
ก็ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดใช่เพราะว่าอสุจิก็จะเป็นอสุจิที่เก็บมานะครับแล้วก็ไข่ก็กระตุ้นการตกตามธรรมชาตินะครับแต่วิธีพวกนี้ก็อาจจะได้ลูกที่มีปริมาณมากกว่า1ก็ได้
ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดใช่ไหมครับผม ครับ ครับ ครับผม
อื
เพราะ
ไอ้ไข่
ม
อย่าง
เวลาเราใช้ยากระตุ้นไข่เนี่ยบางทีมันไม่ได้ตกแค่ใบเดียว
มันจะกระตุ้น อ่า
อ๋ออาจจะตกมาหลายใบ
ใช่เพราะฉะนั้น
เออ
อืม
เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ในสมัยใหม่เนี่ยอาจจะทำให้ได้ลูกแฝดเยอะขึ้น
ค่ะ ได้ลูกแฝดง่ายขึ้น
อ๋อครับผม
ไม่เฉพาะแฝด 2อาจจะเป็น3 4 ด้วย
ว้า
ครับครับ
ซ้ำนะฮะ
ว
ครับครับผมครับ
แล้วก็
วิธีเรามีแบบบอกได้ไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์การติดของวิธีแบบนี้เนี่ยสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับความ
ความสำเร็จค่ะ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกับธรรมชาติมากเท่าไหร่นะครับ 3-40% เท่านั้นเอง
สำเร็จนะครับ อ๋อครับผม ครับผมครับผม
แม้กระทั่งวิธีที่ดีๆอย่างเช่น ทันสมัยหน่อยทำกิฟ
ครับผม อ่ะครับผม
ค่ะ
หรือทำอิกซี่พวกนี้
ครับผม
ค่ะ
นะครับนะ
ครับผม
ซึ่งบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ การปฏิสนธิโดยธรรมชาตินะฮะ
ครับครับ
อสุจิไม่สามารถวิ่งเข้าไปหาไข่ได้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต่อให้โดยการเอาผสมในหลอดแก้ว
ครับผม ครับ
นะครับพอตัวอ่อนเป็นระยะที่สามารถเลี้ยงรอดได้ละ8 เซลล์อะไรต่างๆแล้วก็ค่อยนำกลับไปฝังตัวที่ผนังมดลูก
ค่ะ อ
ครับผม
นะครับ
ก็หมายถึงว่าเราก็คัดไข่
ืม
ของคุณแม่
ใช่ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เอา
เก็บไข่
อสุจิ